การเจริญภาวนาสมาธิ ก็คือทำจิต ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง หรือให้ขาวรอบ ดังพระบาลีว่า สัจจิตตปริโยทปนัง คือขัดเกลา ชำระล้าง ก็ทำจิต ซักฟอกจิต ให้ขาวสะอาด ทั่วพร้อม การซักฟอก ชำระจิต ให้ขาวสะอาดทั่วพร้อม จะทำอย่างไร เท่าที่ทำกัน คือ เราเรียกว่า สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน หรือ สมถภาวนา วิปัสสนาภาวนา ทั้งสองอย่างนี้ คือเป็นวิธีที่ทำจิตให้ ใสสะอาดขาวรอบทั่วพร้อม สมถวิปัสสนา วิปัสสนา กรรมฐาน ถ้าจะถามว่า ทำอย่างไร ถ้าจะแปล ตาม เนื้อความแล้ว สมถะ คือทำ จิตใจให้สงบ วิปัสสนา คือทำจิตใจ ให้รู้แจ้ง ตามความเป็นจริง เมื่อมีวิธีสองอย่าง ก็ทำให้บุคคลบางคน อาจจะเกิดความสงสัย หรือไม่แน่ใจ ว่าการเจริญสมถกรรมฐาน ภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนาอันใดจะดีกว่ากัน ทั้งสองอย่างนี้ ก็ดีทั้งสองอย่าง ก็ดีทั้งสองอย่าง แต่ต่างกันโดยลักษณะ อย่างแรก ทำจิตให้สงบ มันก็เพื่อทำใจทำจิตให้ผ่องใสนั่นเอง อย่างที่สอง ทำใจให้รู้แจ้งเห็นจริง ก็ทำใจให้ ผ่องใสเหมือนกัน คือความหมายแล้วก็ไปสู่ที่เดียวกัน ถ้า มีจิตใจรู้แจ้งเห็นจริง จิตใจก็ผ่องใสได้ ถ้าจิตใจสงบ จิตใจก็ผ่องใสได้ ฉะนั้นวิธีทั้งสองอย่าง สมถะภาวนากับวิปัสสนาภาวนา จึงนับว่า ดีทั้งนั้น แต่ถ้าจะทำ ที่เดียวกัน สองอย่าง ก็ดูเป็นการ วุ่นวาย หรือเป็นการลำบาก เพราะวิปัสสนา มีลักษณะในการที่จะต้อง รู้แจ้งเห็นจริง ต้องจับเอาอารมณ์ อันใดอันหนึ่งมาพิจารณา ส่วนสมถะ ไม่ต้องจับอารมณ์มาพิจารณา แต่ก็จับอารมณ์ เพื่อให้จิตอยู่เป็นที่ หรือให้จิตอยู่เป็นหนึ่ง ก็เพราะฉะนั้นจะทำพร้อมกัน จึงเป็นการยาก แต่จะทำ แต่ละโอกาส อันนั้นก็ทำได้ แต่จะจะทำอย่างเดียว ก็ก็ได้เหมือนกัน คือไม่ต้องทำสองอย่าง ก็ไปสู่ ความผ่องใส แห่งจิตใจอันเดียวกัน เมื่อการเจริญภาวนา มีวิธีการทั้งสองประการนี้ ทุกวันนี้ จึงทำให้การปฏิบัติ มุ่งกันอยู่ แต่การมีอารมณ์ เป็นหนึ่ง ที่เรียกว่าสมถะหรือวิปัสสนาเพื่อให้รู้แจ้ง มุ่งทำกัน โดยทั้งสองอย่างนี้ จนมักจะลืม ความหมายไป ข้อที่ว่า มักจะลืมความหมายไป ลืม อย่างใดลืมอะไรอย่าง คือลืม นึกว่าการทำจิตให้ผ่องใส ลืม นึกว่า ความมุ่งหมายคือทำจิตให้ผ่องใส หรือให้ใสสะอาดหรือให้ขาวรอบ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น การทำจิตให้ขาวสะอาดรอบ เรา มีวิธี ทางลัด ที่ทำได้ โดยไม่ยาก เรามีวิธีทำ ที่ทำได้ โดยไม่ยาก และไม่ต้องไปสนใจว่า เป็น สมถกรรมฐาน หรือเป็นวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ไปไม่ต้องไปสนใจว่า เป็นสมถภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนา หลักมีอยู่อย่างเดียวว่า คือเรากำหนด ปล่อยวางอารมณ์ เรากำหนด ปล่อยวางอารมณ์ ทำให้ จิตใจ ว่าง จากอารมณ์ หรือ ทำให้ เข้าถึงจิตเดิม ทำจิตให้เป็นจิตเดิม เข้าหาจิตเดิม ด้วยวิธีการ สละวางปล่อยวาง นี่คือ ไม่ต้องไป คำนึงว่ามันเป็นสมถกรรมฐานภาวนาหรือเป็นวิปัสสนากรรมฐานภาวนา จิตว่าง ทำจิตให้ว่าง กับจิตเดิม บางท่าน อาจสงสัย ว่ามันเป็นอันเดียวกัน หรือว่าต่างกัน ทำจิตให้ว่าง นั้น กับจิตเดิมนั้น ต่างกันหรือเป็นอย่างเดียวกัน ข้อนี้ ก็มีคำตอบ ว่า คนละอย่าง เป็นคนละอย่าง การทำจิตว่าง กับจิตเดิม เป็นคนละอย่างกัน จิตเดิม ที่เป็นจิตที่ไม่ต้องทำ จิตเดิมไม่ต้องทำ แต่จิตที่ว่าง เป็นจิตที่ต้องทำ เมื่อทำจิตให้ว่างแล้ว ก็เข้าถึงจิตเดิม ตามกันโดยอย่างนี้ จิตเดิม จิตเดิมนี้ คืออะไร จิตเดิมนี้คืออะไร ไปอย่างไรมาอย่างไร อันนี้ก็เป็นอีกประการหนึ่ง หรือเป็นอีกในหนึ่ง อันลึกเข้าไป เหตุใดจึงต้องทำจิต ให้เข้าถึงจิตเดิม เจริญภาวนาให้เข้าถึงจิตเดิม จิตเดิม พระพุทธเจ้า ท่าน ว่า เป็นธรรมชาติ ผ่องใส มาแต่เดิม เป็นธรรมชาติเดิม เป็นธรรมชาติผ่องใสมีแสงสว่างเดิม อันนี้เรียกบาลีว่า ประภัสสร อันนี้ไม่ต้องทำ อันนี้เป็นธรรมชาติตั้งแต่ไหนแต่ไร ไม่เคยเกิดไม่เคยดับ ของเดิม จึงเรียกว่าจิตเดิม หรือจิตที่เป็น อมตะจิต อมตะธาตุ คือไม่มีการเกิดไม่มีการดับ อันนี้เป็นจิตเดิม ก็และจิตเดิมนี่แหละ ที่ ต้องมาคล้อง เวียนว่ายตายเกิดถือเอารูปเอานาม ถือเอาชาติเอาภพ ก็กลายเป็นเวียนว่ายตายเกิดไป แต่ว่าจิตเดิม ไม่ได้เกิดไม่ได้ตาย เมื่อจิตเดิม ไม่ได้เกิดไม่ได้ตาย แต่จิตเดิมเข้าไปหลงเข้าไปรวม อยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เข้าไปรวมหรือเข้าไปยึดถืออยู่ในขันธ์ห้าหรือในรูป ในนาม ก็เป็นภพเป็นชาติขึ้นมา ก็มีการเกิดมีการแก่มีการเจ็บมีการตาย การเกิดแก่เจ็บตายอันนี้เป็นขันธ์ ขันธ์ห้าหรือเรียกว่าเป็นรูปนาม เมื่อรูปนามสิ้นอายุหมดปัจจัยหมดบุญหมดกรรม ก็ จิตเดิมนี้ ก็ ต้องรับผล คือถือเอาภพเอาชาติมาอีกแล้วก็เข้าไปอยู่ เข้าไปยึดมั่นแทรกซึมอยู่ใน รูปนามอันเป็นของใหม่ ฉะนั้นจึงได้ความว่า จิตเดิมนี้ ไม่เคยเกิดไม่เคยตาย หรือไม่เคยเกิดไม่เคยดับ จิตเดิมนี้ ว่าเป็นจิตอันผ่องใสสะอาดอยู่แต่เดิม แล้วก็จิตเดิมนี้เอง ทำให้ขาวสะอาด ทำให้ บริสุทธิ์ผุดผ่องได้ พระพุทธองค์ทรงเทศนาว่า อริยสาวก ได้รู้ว่า จิตเดิมนี้ ทำให้สะอาด ผ่องใส จากอุปกิเลสทั้งหลาย อันเป็นเครื่องเศร้าหมองจรเข้ามาได้ จึงทำจิตให้ หลุดพ้นออกจากเครื่องเศร้าหมองได้ ก็จะพ้นจาก ความทุกข์คือเกิดแก่เจ็บตาย หรือถึงพระนิพพาน ก็ได้ความว่า จิตเดิมนี้ เป็นของบริสุทธิ์ จะต้อง และก็ไม่ใช่ของดับ บางคนนักปราชญ์ในสมัยนี้ ก็มักถือว่าพระนิพพานนั้น ไม่มีอะไรแล้วจะมีจิตเดิม แต่ที่ไหนอีกแล้ว ในเมื่อดับสูญหมดแล้ว ดับภพดับชาติดับอะไรหมดแล้วจะมีจิตเดิมที่ไหนอีก ความจริงจิตเดิมนี้เป็นของไม่ดับไม่สูญ คือเป็นของไม่ดับไม่สูญเป็นอมตะธาตุ และอมตะธาตุนี้แหละจิตเดิมนี้แหละ ผู้ปฏิบัติเจริญสมถกรรมฐานหรือเจริญวิปัสสนาโดยตรงก็ดี เพื่อต้องการให้บรรลุถึง จิตเดิมก็ย่อมจะ ให้สำเร็จประโยชน์ เรียกว่า ผู้ที่ทำจิตให้บริสุทธิ์แล้ว ก็ควรแก่การงาน ธรรมควรแก่การงาน คือย่อมให้สำเร็จประโยชน์ เพราะจิตเดิมนี้ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นทิพย์ คือเป็นของทิพย์ ของศักดิ์สิทธิ์ของทิพย์ ย่อมให้สำเร็จประโยชน์ คือทำให้เกิด อิทธิปาฏิหาริย์ หรือฤทธิ์เดชต่างๆได้ ให้เกิดญาณต่างๆเป็นต้นว่า ระลึกชาติได้ รู้ความจุติปฏิสนธิ ของสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือยังอาสวะกิเลสให้สิ้นไป เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงนั่งอยู่ที่ใต้ต้นโพธิ์ เมื่อ ตรัสรู้ หรือก่อนที่จะตรัสรู้ พระองค์ ทรงทำสมาธิ ทรงทำสมาธิ ด้วยประการ อันควรแล้ว จนถึงจิตบริสุทธิ์ เมื่อถึงจิตบริสุทธิ์แล้ว พระองค์ก็ ทำการงาน ให้สำเร็จประโยชน์ โดยที่ ทำจิตน้อมจิตของตัวนี้ ดูอดีตชาติ คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ น้อมจิตดูข้างหลัง เมื่อน้อมจิตดูข้างหลัง คือเรียกว่าที่ผ่านพ้นมาแล้ว ก็ได้เห็น การเกิดของตน อ๋อ ตนเกิดมาแล้วรู้ตนเกิดมาแล้ว ตนเกิดมาแล้วตั้ง หลายชาติแล้ว ชาติที่หนึ่ง เกิดเป็นอเวสสันดรเกิดเป็นพระโพธิสัตว์ชาตินั้นชาตินั้นชาตินั้นถอยไปร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติ จนกับจนโกรธจน หลายกับหลายโกรธหลาย สงไขยจนนับไม่ถ้วน โอ้การเวียนว่ายตายเกิดมันก็มาจากเง่าเดิม คือจากจิตเดิมที่มันไม่ตาย มันรับรอง กรรมรับรองกิเลสรับรองวิบาก จึงได้เวียนเกิดเวียนตายอยู่เช่นนี้ แต่จิตเดิมมันไม่เกิดมันไม่ตาย มันไม่ได้แยกออกมันยังมี อุปาทานอยู่จึงต้องเกิดอยู่ แต่ท่านมารู้ดังนี้ ก็เรียกว่ามีญาณ รู้ปุเพนิวาสานุสติญาณ รู้การเกิดของตน เมื่อรู้การเกิดของตนอ๋อตนนี้เกิดมาจากเหตุ มีกิเลสเป็นต้น แล้วก็ รู้ของคนอื่นด้วย ลองดูของคนอื่นบ้าง สัตว์อื่นบ้างอ๋อสัตว์อื่นก็อย่างเดียวกันเวียนเกิดเวียนตาย ก็แล้วก็เวียนเกิดเวียนตายเพราะหยังเพราะกิเลสเพราะกรรม เพราะโลภเพราะโกรธเพราะหลงเพราะราคะเพราะโทสะโมหะเพราะถือตัวเพราะถือตนอุปาทานตัณหา ก็ รู้ทั้งตนรู้และทั้งคนอื่น ทีนี้ก็ รู้ทั้งตนรู้ทั้งคนอื่นแล้วก็ที่นี่ ก็ได้เหตุได้ผลว่าทั้งตนทั้งคนอื่นมาจากอะไร อ๋อมาจากตัณหาทั้งสามหรือกิเลสทั้งหลาย ก็กิเลสทั้งหลายมันมาอย่างไร ท่านก็กำหนดรู้ แล้วก็ยังอาสวะกิเลสทั้งหลายให้สิ้นไป เมื่ออาสวะกิเลสสิ้นไปท่านก็รู้ว่าเออตอนนี้ไปเราไม่เกิดแล้ว เราไม่ตายแล้ว เราพ้นแล้ว ก็อะไรเราพ้น อะไรแล้วไม่เกิด อะไรแล้วไม่ตาย ก็คือจิตที่บริสุทธิ์นั่นเอง จิตนั้นบริสุทธิ์หลุดพ้นแล้ว อันนี้เรียกว่า หลุดพ้น โดย มีญาณอันแจ่มแจ้ง บรรลุถึงพระนิพพานหรือบรรลุถึงอมตะธรรม อมตะธาตุ สายญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย อันนี้เรียกว่าของเดิมบริสุทธิ์แล้วจริงอยู่ ขั้นหนึ่งแต่ขั้นที่สอง ขั้นที่สอง ญาณต่างๆได้บังเกิดขึ้นก็บริสุทธิ์ ด้วยการไม่มีกิเลส เข้าจรเข้ามาต่อไปอีกแล้ว อันนี้เรียกว่าสุดชาติสุดภพ สุดท้ายก่อนที่จะจบการแสดงนี้ถ้าจะมีคำถามว่า ก็จิตเดิม เดิมครั้งแรกมาจากที่ไหน จึงว่าจิตเดิมจิตเดิม จิตครั้งแรก หรือเกิดหนแรกมาจากที่ใด อันนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่เทศนา แต่ท่านบอก ท่านไม่เทศนาแต่ท่านบอก ท่านบอกว่าอย่างไร คือท่านบอกว่า อย่าไปรู้เลย อย่าไปรู้เลย มันไม่รู้หรอก เสียเวลา อย่าไปรู้มันเสียเวลา จะไปนั่งนับกรวดนับทราย ในท้องมหาสมุทร ในท้องลำธาร นั่งตั้งร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปี กับโกดปีมันก็ไม่อาจที่จะ นับถ้วนได้การเกิดแล้วมันไม่พบหรอก ในครั้งแรกมันไม่พบหรอก คือว่ามันไม่ปรากฏ คือมันไม่ปรากฏเบื้องต้น เพียงแต่ทำที่สุดให้มันสุดสิ้นไปเท่านั้น ท่านผู้ฟังทั้งหลาย จึงมีพระบาลีว่าอมตะโคยังภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เบื้องต้นแห่งภพ หาปรากฏไม่ คือไม่ปรากฏ คือหมายความว่า มันมีมากจนไม่อาจที่จะนับถ้วน มากจนไม่มีญาณที่จะรู้ได้ เพราะฉะนั้นท่านจึง ไม่เทศนาบอกว่าชาติต้นนั้นคืออะไร แต่บอกว่า มันไม่มีที่สุดคือว่ามันไม่สุด แต่ว่าทำให้สุดได้ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย อันนี้คือจิตเดิม ก็เท่าที่ท่านพระคุณเจ้าเทศนามาก็ได้ความว่า จิตเดิมคืออะไร ไปอย่างใดมาอย่างใดเป็นอยู่อย่างใดอันนี้คือจิตเดิม เพราะฉะนั้นการทำสมาธิ ทั้งสองประการ บางคนหรือในสมัยนี้มักจะลืมไปว่า ให้ทำเพื่อให้จิตบริสุทธิ์แต่มักจะทำกันเพื่อให้จิตรู้แจ้ง หรือทำให้จิตสงบนิ่ง ไม่ได้เพื่อให้จิตบริสุทธิ์หลุดพ้น มันจึงลืมความหมายไป เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย มีความสงสัยในการเจริญภาวนา ในเรื่องสมถะวิปัสสนาหรือวิปัสสนาภาวนา เราก็ตัดออกเสียว่า อันนี้มันเป็นสมถะหรือวิปัสสนา เราก็ตัดออก เราก็เพียงแต่กำหนดอารมณ์แล้วปล่อยวางสละวางเสียทำจิตให้ว่าง ทำจิตให้สงบ ทำจิตให้ผ่องใส อันนี้ก็ ไม่ต้องไป ศึกษาเล่าเรียนอะไรแล้ว เมื่อจิตสงบจิตผ่องใสแล้ว ก็จะเกิดญาณขึ้นมาทีหลัง หรือทำจิตให้บรรลุถึงขั้นความเป็นทิพย์แล้ว ก็ย่อมจะสำเร็จประโยชน์ ในโลกียะหรือโลกุตระ ตามสมควรแก่บุญวาสนาบารมีของตนตน เทศนามาถึงเรื่องสมาธิ สองประการข้างต้น ก็ขอยุติแนวความลงโดยย่อด้วยประการฉะนี้